ที่ตอนอายุ ยี่สิบเจ็ด เงินเก็บ สิบ ล้านบาท เหลือเชื่อมากอายุแค่
ใช่ค่ะ
ยี่สิบเจ็ด
ใช่ค่ะ จากการทำที่ปรึกษาที่ปรึกษาการเงินนี้เลยค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
อ๋อ
เราก็จะมีคอมมิชชั่นจากตรงนั้น มันก็เลย
อืม
ถ้าเราสามารถหาลูกค้าได้เยอะ แล้วก็ลูกค้าไว้ใจเราเยอะ แล้วก็เรามีวิธีในการช่วยดูแลเรื่องเงินค่ะเขาก็จะลงทุนกับเรามากอย่างเงี้ยค่ะใช่
อือหือ
มันก็เป็นไปตามความขยันด้วย
อืม
อืม
<laughs> ใช่ค่ะ ตอนนั้นเนี่ยไม่ได้มีความคิดว่าจะต้องเปลี่ยนอะไร เราก็รู้สึกว่าถ้าทำตรงนั้นไปเรื่อยๆ ชีวิตมันก็มันก็ตอบโจทย์ค่ะ ประสบความสำเร็จอยู่แล้ว
อืม
แต่มีครั้งหนึ่งที่ลูกค้าเนี่ยมาทักเราบ่อยๆ ว่าทำงานเยอะหรือเปล่าหน้าโทรมนะ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
หน้าโทรมแล้วเราก็เลยไปหาครีมต่างๆนานามาใช้ พอใช้แล้วเราแพ้เยอะเหลือเกิน ใช่ค่ะ แล้วเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าถ้าเราแพ้แบบเนี้ยเราจำเป็นจะต้องมีสกินแคร์สักตัวหนึ่งที่ที่มันดูแลเราแล้วเราก็เริ่มหาข้อมูล
อืม
พอหาข้อมูลเกี่ยวกับสกินแคร์เกี่ยวกับความสวยงาม ผู้หญิงเนาะคุณอา มันชอบค่ะ
อืม
อืม
แล้วมันก็สนุก เราก็เลยเกิดไอเดียว่า งั้นเราลองผลิตดูนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ได้ไม่ได้ตั้งใจว่าจะมาทำเป็นธุรกิจขนาดนี้ค่ะ
อืม
แล้วระยะหนึ่งเนี่ยมีคนมาถามเราว่าเขาขอรับไปขายได้ไหมมันใช้ดีมาก
อืม
โอ้โฮ
ใช่ค่ะ ตอนนั้นเราก็อะไรคือรับไปขาย ตอนนั้นเราก็ทำการเงินเราก็ไม่เข้าใจอะไรแบบนี้ค่ะ อะไรคือการรับไปขายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขามารับไปขาย พอคนเริ่มรับไปขายเยอะๆค่ะ เราเราเริ่มศึกษาว่าอ๋อโอเค มารับสินค้าถ้าสิบชิ้นก็ลดราคาแบบนี้นะยี่สิบก็ลดแบบนี้คิดง่ายๆอย่างเงี้ยนะคะ
อืม อื ม
อืม
แล้วก็มีคนมารับไป พอผ่านไปประมาณ สองสาม เดือนค่ะคุณอา คนเหล่านั้นน่ะมาขอบคุณเรา ว่าวันนี้เขามีรายได้เพิ่ม เขาดูแลแม่ที่ป่วยเป็นมะเร็ง มีเงินเก็บมากขึ้น มีเงินให้ลูกเยอะขึ้น พอพอมันเป็นคำขอบคุณแบบนี้เยอะเข้าเยอะเข้า เรารู้สึกว่าทุกครั้งมันขนลุกอะค่ะคุณอา
อืม
มันขนลุกกับสิ่งที่เราทำเฮ้ยเราไม่ได้กำลังทำแค่ครีม แต่เรากำลังทำให้คนอื่นมีชีวิตที่ดีขึ้น แล้วจุดเปลี่ยนหนึ่งที่ทำให้เรารู้สึกค่ะคุณอา คือว่าตอนที่เราทำการเงินเนี่ย เราทำให้คนรวยอะ
อืม
ก็รวยขึ้น
อืม
แต่ถ้าเขาไม่มีเราชีวิตเขาก็ก็รวยอยู่แล้ว
ครับ
แต่วันนี้พอเราทำสกินแคร์ตัวแรกเนี่ยรู้สึกว่าเราอะทำให้คนที่เขาไม่มีอะสามารถมีรายได้ที่มากขึ้น แล้วเราสั่นสะเทือนกับเรื่องนี้เราก็เลยตัดสินใจค่ะคุณอา
อืม
ว่าถ้าวันนี้มีคนมาขอบคุณเราห้าคนสิบคนอะหลังจากนี้เราอยากให้มีใครอีกหลายๆคนที่มีชีวิตที่ดีขึ้น เราก็เลยตัดสินใจจะลุย
อืม กี่ปีแล้วคะ
อืม
ห้าปีค่ะแพท
ห้าปี
ใช่ค่ะ
นั่นแหละ ก็จาก จาก สิบ ล้านตรงนั้นนะฮะ
ห้าปี
แล้วห้าปีต่อมา
ใช่ค่ะ
ก็โอ้โห คือเป็น เป็น เป็นแง่คิดว่าเราทำเศรษฐีรวยมาเยอะแล้ว
ค่ะ
นะ ตอนนี้เราอยากจะทำให้คนที่แบบว่าอยากที่จะลืมตาอ้าปาก แต่ว่ามี เขาเรียกอะไร มีมา มานะพยายาม
ใช่ค่ะ
แต่มีงบน้อย
ที่อยากจะทำงานแต่
ใช
แต่มีงบน้อยใช่
่
แต่มีงบน้อย
ใช่เหมือนเรารู้สึกถึงคุณค่าของตัวเราเองที่ได้เกิดมาคุณอา
เออ
มันเหมือนเราสำเร็จก็สำเร็จคนเดียวก่อนหน้านี้มันมันมันรู้สึกว่าอ่ะโอเคแหละเรามีเงิน แต่ว่าการที่สิ่งที่เราทำเราทำให้คนอื่นน่ะเขามีเงินแล้วมีชีวิตที่ดีขึ้นมันคือที่สุดเลยของของความใฝ่ฝันของของชีวิตเราค่ะ
เนาะมันได้ความสุขที่ใจเราด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อืม
ในตลาดออนไลน์ถ้าจะเอาดังๆอ่ะคุณอาจะมีอยู่ไม่กี่คนที่ที่แบบเรารู้จัก
อืม
ใช
อะไรอย่างเงี้ยที่เอาพูดง่ายๆถ้าแพทรู้จักแปลว่าแบรนด์นั้นเนี่ยต้องดัง
่ใช่
ต้องดัง
มากๆถึงจะถึงมือเรา
เออเออ
จะถึงมือเรา
<laughs>
ซึ่งเขาดังมากถึงขนาดว่าออก เอ็ม วง เอ็ม วี เลยนะ
อืม
ออกซิงเกิลของตัวเองเลยนะ
ค่ะ
ชื่อเพลงว่า
แม่ค้าออนไลน์ค่ะ
นี่
นี่กับคุณกอล์ฟ
ใช่ค่ะ
โอ้โหเป็นแรปเปอร์ชื่อดังนะฮะนี่ก็โอ้โหมีความสามารถหลายอย่างมาก
ร้องเพลงเพราะ
ทำเพลงด้วยเหรอร้องเพลงเพราะด้วย
ก็จริงจริงๆบอกว่าตอนนั้นมันมันรู้สึกถึง passion นะคะของการที่เราอยากให้คนรู้จักคำว่าแม่ค้าออนไลน์แล้วเราก็อยากให้คนอะรักแม่ค้าออนไลน์เราก็เลยตั้งใจทำเพลงค่ะให้ให้ให้คนเนี่ยรู้จักแม่ค้าออนไลน์ว่าจริงๆแม่ค้าออนไลน์เป็นคนที่น่ารัก
ใช่
เออ
คือช่วงหนึ่งเนี่ย
ใช่
แม่ค้าออนไลน์ไม่ค่อยได้รับกระแสที่ดีนัก
ใช่ค่ะ
มันมีช่วงหนึ่งที่อ่าออนไลน์บูมและสักพักหนึ่งอยู่ดีๆกระแสมันก็ร่วง
อืม
ใช
อ๋อเหร่อ
แล้วพี่ม่งก็เลยทำเพลงนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแม่ค้าออนไลน์
ใช่ ใช่ค่ะ
โอ้โหเขียนเองป่ะ
เอ่อพี่ก๊อฟค่ะพี่ก๊อฟแล้วก็ร่วมกันค่ะแล้วก็เรามาดูว่าเอ่อ
พี่ เออร่วมกันช่วยกันเขียน
feeling ได้ไหมแล้วกำลังใจที่เราอยากส่งอะถึงไหมนะคะพี่ก๊อฟเขาก็ทำมาได้แบบสุดยอดมากๆค่ะ
ร้องเองนะฮะ
ร้องเองค่ะ
เสียงคุณม่งนะฮะไปดูนะฮะเพลงแม่ค้าออนไลน์เชิญครับ เอ็ม วี
แม่ค้าออนไลน์ก็มีหัวใจ อยากได้ใจน้องต้อง add ให้ไว แม่ค้าออนไลน์ก็มีหัวใจ ใจนี้มีไว้รอให้พี่จองต้องลองมาทักจะตกหลุมรักแม่ค้าออนไลน์ add เลยไหมคะ มารักแม่ค้าออนไลน์ มานะมานะ มานะมานะ มานะมานะ
นี่แม่ค้าออนไลน์ผมมือได้ครับ
เต้นเก่งด้วย
เออแหมเอวเอวพลิ้วเลยนะครับร้องก็เสียงก็ดีด้วยนะ
เสียงดีเสียงดีคุณอาค่ะ
เออยอดวิวเท่าไหร่แล้วฮะแม่ค้าออนไลน์
น่าจะสี่ล้านกว่าค่ะคุณอา
โอ้โห
เป็นเพลงฮิตที่ติดหูไงคะแล้วคนแม่ค้าออนไลน์ทุกคนที่ไปรู้จักแชร์เพลงนี้หมดเลย แม่ค้าออนไลน์ก็มีหัวใจนี่